คุณเบื่อหรือไม่กับการที่ต้องมาเดินฟาร์มแต่การโอ้คุณแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยต้องเดินฟาร์มแล้วก็กินฆ่าแล้วก็กิน คุณเบื่อใช่หรือไม่ ผมมีวิธีเสนอกับผมทุกคน เพียงแค่คุณซื้อคอมใหม่นะครับผมง่ายๆเลย ก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่คุณซื้อคอมใหม่นะครับผมเป็นอะไรที่แบบ easy เลยนะครับผมแล้วก็โหลดโปรแกรม Auto Click มาแล้วก็เสียบปลั๊กแค่นั้นเองครับผมคุณก็จะสามารถ Auto Click โดยที่แบบว่าไม่ต้องเสียเวลามาเล่นเกมนี้เพราะว่าคุณมีอีกเครื่องหนึ่งแล้วนะครับผมนะ อะไรของกูวะเนี่ย เอาจริงคือผมว่างผมไม่มีสปอนเซอร์แค่นี้แหละเราเล่น <laughs> หยอกหยอกไปแหละ <laughs> เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า <laughs> โอเคผมนะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าผมครั้งแรกผมหยอกไปนะครับผมวันนี้ผมก็จะพูดถึงการอัปเดตของกูนะครับผมนะการอัปเดตครั้งแรกที่ผมจะพูดก็คือเป็นการอัปเดตที่แบบมันนานมาแล้วครับผมผมทำคลิปไปแล้วแล้วผมต้องมาทำใหม่เพราะว่า RC โค้ดใหม่มันมาบ่อยมากครับผมตอนนี้คือมันมีถึง3โค้ดเลย คือแบบ แม่งไวมากครับทุกคนนะโค้ดพวกนี้ทำอะไรได้เหรอครับสำหรับคนที่ถามนะครับผมโค้ดพวกนี้มันจะสามารถได้เงินกับ RC ได้นะครับผมนะพวกเงินเนี่ยใช่ไหมครับผมจะเป็นจำเป็นสำหรับ ในการซื้อพวกคากุเนะใหม่นะครับผมส่วน RC นะครับผมจะจำเป็นในการแบบว่าเลื่อน stage นะครับผม stage คืออะไรเป็นหาอีกขั้นหนึ่งครับผมสมมติอ่ะผมมีหาขั้นหนึ่งแล้วใช่ไหมนี่ครับผมอยากได้หาขั้น2ใช่ไหมผมต้องมีเท่าไหร่ เงื่อนไข2,500ใช่ไหมครับผมนะผมก็มีเกินแล้วตอนนี้ผมมี7ล้านนะผมก็ได้หานี้มาแล้วโอเคนะครับผมนะทุกคนก็ไม่ต้องมาถามว่าพี่เวลอะไรแล้วนะก็ดูข้างล่างเอาแล้วกันนะว่าพี่เวลอะไรนะครับผมนะ <laughs> โอเคครับผมนะส่วนการอัปเดตใหม่ครั้งแรกที่ผมเห็นมานะครับผมคืออันนี้ครับผมโทกะนะครับผมนะอัปเดตใหม่นะครับผมนะ ก็เป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดเลยนะครับผมเป็นโทกะแล้วก็ของ CG ก็จะเป็นอันนี้นะครับผมคุณอะไรสักอย่างอะผมจำไม่ได้นะครับผมนะซึ่งหัวเขาจะแบบว่ามีกลมๆอยู่บนหัวครับผมนะผมนึกถึงอะไรรู้ไหมนึกถึงที่จอดฮอครับ <laughs> แต่ไปนึกถึงที่จอดฮอเนี่ยโอเคครับผมเรามา training กันเลยนะครับผมนะขั้นแรก นะวิธีการ training ก็ easy ง่ายๆเลยนะจะตะคอกทำไมเนี่ยเราแค่คลิกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วเกินไปไอชิบหายแม่งเกิดมาขึ้นตรงนี้เลยนะผมเราก็แค่กดคลิก นะครับผมเหมือนเราเล่นเกมโน้ตอะครับนะแล้วก็คลิกเสร็จใช่ไหมฟึบ มันเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับผมนะเราก็จะได้เวลประมาณ10เลเวลไม่ก็5เลเวลนะครับผมผมเวลตันแล้วผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับผมนะก็คนที่เวลตันแล้วก็สามารถเล่นได้นะครับผมเพื่อเอาค่า stat นะครับผมเนี่ยค่า stat ที่มันจะเขียนบวกขึ้นนะครับผมบวก50ของผมมันบวก50เพราะว่าผมฟาร์มของคาเนกิมาแล้วครับผมอันนี้ก็ น่าจะบวก stat คากุเนะนะครับผม50ถ้าเกิดเราฝึกสำเร็จนะครับผมนะ ก็การอัปเดตครั้งที่2ก็คือมันเป็นการอัปเดตที่เกี่ยวกับอันนี้ครับผมไอเนี่ยไอค่าเนี่ยครับผมปกติมันจะประมาณ อะไรวะ 10% อะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับ มันปรับเป็น 6.25 นะครับผม เพื่อเป็นการที่แบบว่าช่วยให้มันฟาร์มได้เยอะขึ้นนะครับผม เป็นอะไรที่แบบดีสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีคนใช้ auto click แล้วก็ถูกแบนไปค่อนข้างเยอะอยู่นะ ผมรู้สึกนะครับผมนะ ก็โอเคครับผมเรามาเข้าเรื่องโค้ดกันดีกว่านะครับผมนะ โค้ดวันนี้ที่แจกนะครับผมมีถึงด้วยกัน เอ้ย มีอยู่ด้วยกัน 3 โค้ดเลยนะครับผม ก็คือโค้ดแรกเลยนะ ก็นี่ครับผมโค้ดนี้เลย โค้ดนี้ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วนะครับผม เพราะว่าโค้ดพวกนี้มันเขาแจกกันมาเยอะแล้วแหละ อันจริงผมจะทำคลิปทำตั้งแต่เมื่อวานแหละ แต่เพราะว่าผมมันทำงานอื่นอยู่ครับผมนะ ก็โค้ดแรกนะครับผมขอบคุณสำหรับ 20,000 ผู้เล่นนะครับผมในโค้ดนี้ครับผมนะ ก็ถามว่าพี่ทำไมพี่พิมพ์ไปแล้วทำไมไม่ได้นะครับผมก็เพราะว่าผมเวลตัน เอ้ยไม่ใช่ผมเวลตัน ผมพิมพ์ไปแล้วผมนะ ก็โค้ดที่2กันเลยนะผมโค้ดของคุณเลดเดมอนนะครับผมนะเขาก็นะผมได้ sub to Red Demon นะผมก็จะได้เงินทั้งหมด 50,000 เลยนะครับผมก็เป็นยินดีด้วยนะครับผมคุณเดมอนนะครับผมนะเลดเดมอนนะครับผมได้โค้ดมานะครับผมไม่ต้องถาม
พี่ทำไมพี่ไม่ได้โค้ดเลย โอ้โหพี่เป็นกระจอกว่ะ
ว่าทำไมนะ เพราะว่าผมไม่ได้ไปขอเขานะ บอกตรงๆเลยผมไม่ได้ไปขอเขาจริงๆนะครับผม ส่วนโค้ดต่อไปนี่คือโค้ดสุดท้ายผมที่เพิ่งมาล่าสุดนะครับผมเมื่อประมาณ กี่โมงวะ ประมาณตอน6โมงเช้านะครับผมนะ ก็ผมไม่ได้ทำคลิปเพราะว่ามันตั้งแต่6โมงเช้าผมก็ อาบน้ำอยู่ครับผมนะ <laughs> โอเคผมเราพิมพ์ไปเลยครับผมนะ โอเคอ้าว โอเคมาแล้วครับผมนะ โค้ดก็เด้งแล้วผมโค้ดก็ตามนี้เลยนะครับผมนะ ขอบคุณสำหรับ 500,000 อะไรเนี่ยแฟบนะครับผมนะขอบคุณมากครับผมก็จะได้เงินทั้งหมด 100,000 แล้วก็ได้ เงินมาอีก 100,000 นะครับผม RC 100,000 ซึ่งเป็นอะไรที่แบบเยอะมากครับผมนะ เห็นไหม RC ผมเด้งขึ้นมาเยอะเลย แม่สุดยอดจริงๆเลย จะ8ล้านแล้วแป๊บเดียว <laughs> นะครับผมนะ วันนี้ผมก็ว่ามันไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมนะ นอกจากพบปะประชาชนนะครับผมนะ เราจะไปพบปะประชาชนกันเลยทุกคน หรือยังไงดี ผมจะลองทำช่วงพบปะประชาชนดูนะครับผมนะ โอเคผมไปกันเลย โอเคผมเราได้มาเข้าสู่ช่วงพบปะประชาชนนะครับผมนะ ก็วันนี้ผมก็จะมา ทดสอบสังคม Roghoul ไปด้วยนะครับผมนะ โอ้ my god <laughs> มันไล่ฆ่าผม โอ้ยมันไล่ฆ่ากัน เฮ้ยน้องคนนี้เขารู้จักผมนะ เดี๋ยวถามกัน เอาเดี๋ยว <laughs> Do you know me ดิ อะไรไปก๊อปอะไรมาวะเนี่ย <laughs> โอเคครับผมนะ ทีมผี โอเค โอเค อันนี้น้องเขารู้จักผมอยู่แล้วแหละโอเคครับผมนะ น้องเขาเป็นทีมใช่ไหมได้ เดี๋ยวผม area ให้ครับผมนะ <laughs> โอเค อ่ะ โอเค ผมเวลตันละ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โห ดู มันเป็นศึกระหว่างทาทาระ ทาคิซาวะมาด้วย แล้วก็ คิวทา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 โอเค ทาทาระใช่ไหม โอเคครับผมมา อ่ะเรียบร้อยไม่ต้องคิวแล้ว ตายละ แม่งยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย โอ้ my god ทุกคนเฮ้ยทากิซาวะก็มา โอ้ my god นี่มันสังคมบ้านไหนวะเนี่ยโอ้ย บอกเลยว่าผมเวล 2,000 ยังสู้แม่งไม่ไหว <laughs> นะมันมั่ว คือผมเวล 2,000 ผมก็สู้มันไม่ได้ครับผมนะมันมั่วมากเลยดูดิ มันไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับผมนะ แม่งยังไม่ได้ถามเลยแม่งไม่มีใครรู้จักผมเลยนะผมถาม do you know me ไม่มีใครรู้จักผมเลย นะ คือเบาอ่ะ คือเราเบาอ่ะ คือเราเบาอ่ะเราน่าจะพิจารณาตัวเองได้แล้วนะว่าทำไมเราถึงตีเบาจังเลยอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> ไอชิบหาย ผมโดนแล้วเนี่ยผมโดนทุกอย่างเลยเนี่ยแต่มันก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับผมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเองจะมาฆ่าตูไม่ได้เว้ย โอ้ my god มันเอาผมอีกแล้ว จริงๆผมว่านะโอ๊ย ไม่ ไม่โอ้ my god พี่ไม่คิวอะไรนะคูอะไรนะ ผมไม่รู้ว่าตัวไหนเว้ย ใช้ข้าวหมดเลยเหรอ ไอ้นี่ก็น่ารำคาญนะ <laughs> สังคมมันโหดร้ายมันต้องเจอกับข้าหน่อยแล้วงั้นไง โอเคแม่งตายกันเกลื่อนเลย <laughs> นี่มันอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมโลกนี้โอ้ my god โอ้ ผมบอกเลยว่าสนุกครับผมนะสนุกแน่ ปัง โอ้ยโอ้โหโดนทุกคอมโบเลย <laughs> นะผมอยากให้แอดมินเอาอาวุธที่7ของคานิกิมาได้แล้วเพราะว่าอาวุธนี้มันค่อนข้างช้ามากเลยนะครับผมนะเนี่ยดูมันกว่าจะง้างกว่าจะทุบกว่าจะอะไรนะครับผมนะ ผมโอ้โหอ้าวแล้วแม่งก็ร่วงกันหมดเลย ไอชิบหาย sorry sorry <laughs> นะผมฆ่าเขาหมดเลย <laughs> ร่วงกันหมดเลย <laughs> อารีนาอะไรเหรอ เดี๋ยว โอเคครับผมนะ โอ้ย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 โดนทุกอย่างเลยจังหวะนี้ <laughs> เลือด 2,500ยังสู้ไม่ได้เลยพวกแม่งอ่ะ <laughs> พวกแม่งโหดเกินเลยฮะโอ้โหแล้วแม่งทีมกันแล้ว <laughs> แม่สุดยอดจริงๆเลยพวกนี้ <laughs> เก่งจริงๆนะเนี่ย เก่งจริงๆนะเนี่ยเก่งแต่ลุมไม่ชิบหาย <laughs> เก่งจริงๆนะเนี่ยเก่งแต่ลุมไม่ฮะ <laughs> นะครับผมนะแม่เยอะจังเลย <laughs> บอกเลยผมโคตรเกลียดอาวุธตีไกลๆนะมันน่ารำคาญจริงๆ ก็นะ บอกเลยว่ายิ่งอาราตะนี่ข้อเสียมันก็มีนะทุกคนไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะครับผมนะ เดี๋ยวแป๊บนึงสังคมนี่มันโหดร้ายจริงๆนะโอ้ my god ตุ้ม โอ้ล่วงไปอีกหนึ่งครับผมจังหวะนี้ เนี่ยคาเนกิมันช้าผมมันไม่ต่อ combo เหมือนทาคิซาวะเว้ยทาคิซาวะมันอะไรนะ R E แล้วก็ C F ใช่ไหมของคาเนกิมันต้องแบบต้องรอจังหวะช่วงหนึ่งครับผมนะแล้วค่อย skill ครับผมไม่งั้นมันจะ skill ไม่ได้นะครับผม โอ้ my god อย่าลุมผมสิทุกคนโอ้โหแม่ง 3-1 แล้วแม่ง ตะลุมบอลมากครับผมนะ <laughs> ผมโดนตลอดเลยคือแบบว่าผมจะไปช่วยเขาก็ช่วยไม่ได้นะคือ 3-1 นะครับทุกคน นะ เชื่อป่าว่าเดี๋ยวมันก็ตีผมเว้ยเนี่ยเห็นไหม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 ทุกคน ไอ้ตีไม่เท่าไหร่เว้ยมึงลุมเนี่ยไอ้ชิบหายดูมันลุมดิ โอ้ my god แฟร์ชิบหายเลยจังหวะเนี้ย 3 vs 1 แฟร์จัดเลยบอกเลย แฟร์ แฟร์สัสๆเลย โคตรแฟร์เลย แหมลองเวลน้อยกว่า 2,000 เดไอชิบหายเวลน้อยกว่า 1,500 เดแม่มันไม่แฟร์นะเนี่ย นะผมตีมั่วเลยนะครับผมนะ <laughs> โอเคครับผมนะ เราจะไปที่อื่นกันดีไหม เราจะไปที่อื่นกันนะครับผมโอเคครับผมย้ายกันเลยไปเซิร์ฟอื่นกันเลยโอเคครับผมนะเราจะมาทดสอบอันนี้กันว่าเขาจะรู้จักผมหรือไม่ ผมว่าไม่น่ารู้จักแล้วล่ะ นะถ้าเดินอย่างนี้ไปฆ่าคนอื่นอย่างนี้น่าจะไม่รู้จักผมนะครับผมนะ เขาจะตีผมหรือไม่เรามาดูกันนะผมนะ เฮ้ย rank S rate นะ เขา S rate เลยนะ เฮ้ยนายปลอมเป็นไก่ใช่ไหม แหม ไม่ได้ไอ้นี่นะครับผม ไม่ใช่ไก่นะครับผมนะ <laughs> ยูโปรคุณไม่ไก่ <laughs> ดู rank สิ S บวกด้วยชิบหาย ผมยัง S ลบอยู่เลย <laughs> โอเคครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูคนอื่นกันโอ้โหทำไมผมเข้ามาปุ๊บเซิร์ฟมันหนีออกกันหมดเลยอะ โอ้ยที่นะผมถ้าเกิดผมซื้อทาคิซาวะผมน่าจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยสีเดียวเลยแล้วแม่งไล่ตีกันเองอีก โอเคครับผม เซิร์ฟนี้ก็จะมีแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายกันด้วยนะแต่ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมนะ ก็โอเคผมขอจบช่วงพบปะประชาชนสุดอันเดือดเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมเซิร์ฟนี้ก็ยังบวกกันอยู่เว้ยก็โอเคครับผมนะใครที่แบบเป็นผู้เล่นใหม่ก็ระวังตัวด้วยนะครับผมนะเซิร์ฟพวกนี้อันตรายนะครับผมนะก็โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะผมเพราะว่ามันไม่รู้ว่า เอ้ยยัง <laughs> ก็โอเคผมใครที่แบบว่าเข้ามาเซิร์ฟใหม่ๆก็ระวังตัวด้วยนะครับผมนะพวกนี้แม่งตีกันแบบไม่เลือกหน้าเลยนะครับผมก็โอเคผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายทุกคนครับผม โอเคผมตอนนี้เซิร์ฟนี้ก็ได้ทำการอยู่กตีกันแล้วนะครับผมนะมีน้องเขาบอกว่าพี่ผมขออยู่ในคลิปได้ไหมเนี่ยก็อยู่แล้วเนี่ย ใครตีข้าวะเนี่ยไอชิบหายเอ็งตีข้าทำไม โอ้โห เจ็บนะเจ็บนะมันเจ็บนะเนี่ยโอ้โหแล้วมันก็เกิดสงครามอีกแล้วครับผมนะ <laughs> แม่งผมคิดว่าจะจบแล้วว่าสงครามอ่ะไอชิบหายโอ้โหมันก็เดือดกันขึ้นมาอีกแล้วอ่ะโอ้โหดูเอาอีกแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่เกี่ยวครับฮัลโหล <laughs> นะโอเคผมนะมีน้องก็อยากอยู่ใน YouTube ก็โอเคผมนะก็ดูรายชื่อกันเลยอันเนี้ยดีใจด้วยละกันนะสำหรับใครที่อยากอยู่ใน YouTube ตอนนี้ นะครับผมก็โอเคผมเรามา <laughs> ดูสังคมมันดูเดือดเพียงแค่นี้ละกันนะครับผมนะก็โอเคผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมที่แบบว่า เพิ่งหัดเล่นหรือเพิ่งอะไรนะผมก็ระวังตัวนะครับผมนะระวังตายนะครับผมก็โอเคผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมนะเพราะว่าทุกเซิร์ฟมันฆ่าหมดทุกคนเลยนะครับผมมันไม่เว้นหน้าแม้กระทั่งผมเองก็ตามนะครับผมนะก็โอเคผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผม ก็ระวังตัวกันด้วยนะครับผมแล้วว่าเพราะว่าเซิร์ฟพวกนี้มันเดือดมากนะครับผมก็ บ๊ายบายครับผมไปละ